เพียงแค่เดินสายพบสื่ออย่างจัดเต็มค่ะคุณผู้ชมเด่นขนาดนี้เลยนะคะเสื้อขน fur ชุดหนังนี่คือขาดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียคอนเซปต์ที่ตั้งใจปรุงกันใหม่ของวง Tragedy of Murder ค่ะเป็นวง Metalcore Deathcore นะคะที่คอเพลงแนวนี้รู้จักกันดีเพราะว่าอยู่มาถึง สิบแปด ปีแล้วค่ะแฟนเพลงเก่าๆบอกว่าจำร่างเดิมกันแทบไม่ได้นะคะเมื่อวงเขาขอปรับ image ค่ะจากเข้มๆมาเป็นแนวจัดจ้านผสมผสานแฟชั่นทั้งแนวโกธิกเนี่ย cyberpunk และก็ J-rock ของญี่ปุ่นด้วยก็อยากให้ภาพลักษณ์นี้ช่วยขยายฐานคนฟังค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเด็กๆที่เขาหันมาฟังเพลงแนวนี้กันมากขึ้นนะคะทั้งหมดบอกเลยไม่ขัดนะคะอย่างหนึ่งในสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในตำแหน่งมือกลองค่ะตั้มณัฐสิทธิ์ตันสกุลแม้ตัวรับราชการเป็นครูชั้นมัธยมศึกษาสอนดนตรีอยู่ที่จังหวัดตรังแต่ก็ไม่ได้กังวลดราม่าอะไรนะคะมองว่าการแต่งกายเป็นเหมือนศิลปะบนเวทีที่นำพาดนตรีไปสู่วงกว้างค่ะ
ตั้งแต่รับราชการผมก็เปิดตัวในความเป็น แอล จี บี ที เลย แล้วก็สองคือเราไม่ได้ทำอะไรผิดสามคือเรากำลังถ่ายทอดเรื่องราว จริง ๆ การแต่งตัวผมมองว่ามันทำให้เราสามารถขยายพื้นที่ในการเล่าเรื่องราวของศิลปะชิ้นหนึ่งได้ มากขึ้นกว่าการแค่แค่ทำดนตรีแล้วมาโชว์มันไม่ใช่สิ่งมันคือศิลปะอย่างหนึ่ง
เมื่อก่อนก็เสื้อยืดขาสั้นรองเท้าผ้าใบตอนนี้เปลี่ยนใหม่ก็ รู้สึกว่า เอ่อมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเราเราชอบอยู่แล้วด้วย
ด้วยสไตล์แบบนี้ก็ทำให้แบบว่าไป touch กับกลุ่มที่แบบชอบอนิเมะชอบสายคอสเพลย์ก็ชอบแฟชั่นที่แบบมีความเป็นยูนิเซ็กซ์ มีความเป็น cross-dress อะไรอย่างเงี้ยให้มาติดตามวงด้วยครับ ก็ทำให้เราได้มีกลุ่มแฟนเพลงที่ เป็นเด็ก บางบางคนที่มาดูคอนเสิร์ตที่เราเจอแบบไม่ถึง สิบ ขวบด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีกลุ่มที่เป็นแบบว่าผู้หญิงมากยิ่งขึ้นพอเขาดูว่า ภาพลักษณ์ของวงเมทัลนั้นเนี่ยมันอย่างวงเราเนี่ยมันไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนทะมึงทึงทางอะไรขนาดนั้นครับผม
การปรับภาพลักษณ์ของวงก็เริ่มต้นมาจากการปรับแนวเพลงค่ะซิงเกิลล่าสุดที่มีชื่อว่า Paradise นะคะวงเขาเขียนขึ้นเพื่อขอบคุณแฟนเพลงค่ะดนตรีแบบนี้เขาบอกเลยฟังง่ายขึ้นแล้วนะคะจะมีท่อนร้องเสียง clean อยู่ด้วยที่สำคัญ เอ็ม วี ค่ะใครเห็นต้องว้าวทันทีเพราะว่าแทบจะเหมือน visual สวยๆในงานเกมนะคะแล้วก็งานเบื้องหลัง ซี จี เขาบอกเลยน่าจะมีหลักล้านค่ะเพราะว่าได้รับทุนสนับสนุนนะคะจากหน่วยงานอย่างสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ ซี อี เอ ของรัฐบาลค่ะให้ใช้เทคโนโลยีนะคะ แอล อี ดี Wall ขนาดใหญ่ แล้วก็ถ่ายทำแบบ Virtual Production ค่ะซึ่งเป็นอีกช่องทางเสริมทัพ Subculture ด้านดนตรีค่ะ
ก็ขอบคุณหน่วยงาน ซี อี เอ ก่อนนะครับที่ให้การสนับสนุน วงเล็กๆอย่างพวกเรานะครับผม ก็มันเป็นโครงการ ของทาง ซี อี เอ ที่คัดเลือกวงไปถ่ายที่ Virtual Lab ของ ที ซี ดี ซี ที่ไปรษณีย์กลางบางรักเนาะ เป็นโครงการผลักดัน Soft Power ครับก็จะมี สิบ แนวดนตรี สิบ วงดนตรี ไปยืนตรงหน้าจอแล้วจอก็แบบใหญ่สูงประมาณตึก สอง ชั้นหรือ สาม ชั้นอะไรเงี้ยใหญ่ๆเลยครับผมแล้วก็ ยิงภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกฉากหลัง ซี จี เนี่ยไปที่จอ แล้ววงก็ไปยืนเหมือนอยู่ในฉาก
ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆครับที่สุดท้ายแล้วภาครัฐก็เล็งเห็นดนตรีนอกกระแสครับว่าสามารถเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่จะผลักดันไปสู่สากลได้มันไม่ใช่แค่แนวเราแนวเมทัลได้รับตรงนี้คือพวกเราก็ดีใจมากเลยเราเห็นพวกแนวอื่นพวกแนวอินดี้ร็อก แนวโพสต์ร็อกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาก็ได้รับการสนับสนุนเหมือนกัน
ที่ผ่านมาวงเมทัลไทยนะคะต้องบอกว่าเป็นดนตรีนอกกระแสที่ตีวงกว้างค่ะ มีคนฟังในประเทศเหนียวแน่น แต่ตลาดนอกประเทศก็ไม่แพ้กันนะคะ หลายวงนี่คือไปดังในแถบเอเชีย บางวงก็เซ็นสัญญากับค่ายเพลงต่างประเทศ ไปทัวร์ไปตีตลาดอยู่ในออสเตรเลีย และก็ยุโรปด้วยค่ะ